ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ชวนมาทำพาไปกิน by ชีรีนค่ะ ก่อนไปทำกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ลีนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ใครสายมัทฉะห้ามพลาดเลยนะคะ เมนูนี้ เป็นซอฟท์คุกกี้มัทฉะที่เข้มข้นและอร่อยมากค่ะ ดูเนื้อนะคะ จะแบบมีความหนึบหนับแบบนี้เลยค่ะ มาเริ่มเตรียมส่วนผสมกันเลย ส่วนที่1นะคะ เราก็จะเอาน้ำตาลทรายแดง เนย แล้วก็เกลือค่ะ ผสมเข้าด้วยกันค่ะ จากนั้นเตรียมไข่ 69 กรัมค่ะ ต่อมาร่อนแป้งอเนกประสงค์ ผงชาเขียว ผงฟู หัวนมผงเข้าด้วยกันค่ะ จากนั้นให้เตรียมช็อกโกแลตกระดุม ช็อกโกแลต chunk แล้วก็ไวท์ช็อกโกแลตสำหรับแต่งหน้าค่ะ มาเริ่มทำกันเลยจ้า ขั้นแรกนะคะ ให้เราใช้ตะกร้อไฟฟ้า ตีส่วนผสมของเนย น้ำตาล แล้วก็เกลือเข้าด้วยกันค่ะ เมื่อเข้ากันดีแล้วนะคะ ให้ใช้พายยางปาดขอบโถ1ครั้งค่ะ จากนั้นใส่ไข่ไก่ตามลงไปทั้งหมดเลยนะคะ แล้วใช้ตะกร้อไฟฟ้าตีต่อให้เข้ากันค่ะ เทส่วนผสมของแป้งที่ร่อนไว้รวมกันทั้งหมดลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นใช้ไม้พายยางตะร่อมให้พอเข้ากันนะคะ การทำแบบนี้จะทำให้เวลาเราใช้ตะกร้อไฟฟ้าตีจะได้ไม่ฟุ้งมากค่ะ ใช้ตะกร้อไฟฟ้าตีจนหมดเม็ดแป้งได้เลยค่ะ เราจะตีแค่เข้ากันและหมดเม็ดแป้งนะคะ จะไม่ตีนานค่ะ เพราะเดี๋ยวกลูเตนในแป้งจะทำงานทำให้คุกกี้เราเหนียวและแข็งนะคะ เมื่อเสร็จแล้วจะได้เนื้อโดแบบนี้ค่ะ จากนั้นใส่ดาร์กช็อกโกแลตและช็อกโกแลต chunk ลงไปได้เลยค่ะ คลุกผสมให้เข้ากันค่ะ ระหว่างนี้ให้วอร์มเตาที่อุณหภูมิ 170 องศาค่ะ ใช้สกู๊ปไอติมขนาด 4 เซนตักวางเรียงกันบนถาดแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นให้เรากดคุกกี้ให้แบนพอประมาณค่ะ แต่งหน้าด้วยไวท์ช็อกโกแลตค่ะ ปริมาณตามใจชอบได้เลยนะคะ นำไปเข้าอบกันค่ะ เราจะอบกันที่อุณหภูมิ 170 องศาไฟบนล่างนะคะ แต่ของลินจะเป็นเตาคอนเวกชันค่ะ ไม่มีไฟบนล่าง อบที่เวลา 10 นาทีค่ะ หากตัวคุกกี้คลายร้อนแล้วนะคะ ให้ย้ายมาวางบนตะแกรงจนเย็นสนิทค่ะ เก็บใส่กล่องที่ปิดมิดชิดกันอากาศเข้านะคะ เราก็จะได้มัทฉะคุกกี้ที่หนุบหนับชุ่มฉ่ำแบบนี้เลยค่ะ